พระนธัานายคารอนับรอสกีประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโปแลนด์กรุงวอซอในโอกาสที่ท่านเข้ารับตําแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโปแลนด์ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริงและขออํานวยพรให้ท่านประสบความสําเร็จในภาระหน้าที่ความรับผิดชอบแห่งรัฐุประการเพื่อสันติสุขและความเจริญรุ่งเรืองสืบไปของประเทศและประชาชนชาวโปแลนด์การที่ท่านได้รับเลือกให้ดํารงตําแหน่งในครั้งนี้สะท้อนให้เห็นอย่างแท้จริงถึงความไว้วางใจและความเชื่อมั่นที่ประชาชนมีต่อความเป็นผู้นําและนโยบาย ของท่านตลอดระยะเวลากว่า5าทศวรรษ ของความสัมพันธ์ทางการทูตที่มีต่อกันประเทศไทยและสาธารณรัฐโบลนด์มีความมุ่งมั่นร่วมกันอย่างใกล้ชิดเสมอมาเพื่อส่งเสริมสัมพันธไมตรีอันดีตลอดจนพัฒนาและกระชับความร่วมมือในหลากหลายด้านอันยังประโยชน์ร่วมกันให้แน่นแฟนยิ่งขึ้นข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าด้วยการสนับสนุนของท่านและความตั้งใจมั่นร่วมกันเราจะเดินหน้าต่อไปในการเสริมสร้างความเป็นหุ้นส่วนที่สําคัญทั้งในด้านการค้าการลงทุนการเกษตรการศึกษาและวิทยาศาสตร์เพื่อประโยชน์สุขและความเจริญก้าวหน้าของประเทศและประชาช ทั้งสองฝ่ายภายในภายภาคหน้าพระปรมาพิไทยมหาวชิราลงกรพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัววันนี้ประบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ท่านผู้หญิงอินทิราพลทรเป็นประธานเชิญหนังสือยาอุปกรณ์กีฬาเครื่องทําน้ําเย็นและสิ่งของที่จําเป็นรวมทั้งไอศครีมพระราชทานไปนมอบแก่นักเรียนคณะครูบุคลากรและเจ้าหน้าที่โรงเรียนนวมินทราชินุทิศบดินเดชาเขตวังทองหลางกรุงเทพมหานครจํานวน2,314คน โอกาสนี้นักเรียนกับนักครูบุคลากรและเจ้าหน้าที่ร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและเพลงสรุดีพระแม่ไทยเพื่อแสดงความจงรักภักดีโรงเรียนนวมินทราชินุทิศปณินเดชาเป็นหนึ่งในเก้าโรงเรียนที่กระทรวงศึกษาธิการจัดตั้งขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสุริิจ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา5รอบ12สิงหาคม2535ได้รับพระราทานนามจากสมเด็จพระนางเจ้าสุริ i k i พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงว่านวมินทรราชิณุทิตต่อมาเปลี่ยนชื่อตามที่ได้รับพระราชาทานพระบรมราชานุญาตเป็นโรงเรียนนวมินทรราชิณุทิศบดินเดชาปัจจุบันเปิดสอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ถึง6แบบสหศึกษามีนักเรียน2,154คน จากนั้นเชิญหนังสือยาอุปกรณ์กีฬาเครื่องทำน้ำเย็นสิ่งของที่จำเป็นและไอศครีมพระราชทานเปนมอบเกศนักเรียนคณะครูบุคลากรและเจ้าหน้าที่โรงเรียนนวมินทราธิฤทิศเตรียมอุดมศึกษาน้อเกลา้าเขตสะพานสูงกรุงเทพมหานครจำนวน30,90คนโรงเรียนนวมินทราธิูทิศเตรียมอุดมศึกษาน้อเกล้าวตั้งขึ้นเมื่อปี2535เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสุริ ikit พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่งในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา5ารอบ12สิงหาคม2535เดิมที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อเกล้าว2ปัจจุบันเปิดสอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1-6แบบสหศึกษามีนักเรียน2,850คน วันนี้ที่โรงพยาบาลค่ายวิรวัตรโยธินอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรโดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ในชำนาญชื่นตารจชาการจังหวัดสุรินทร์เชิญดอ,อกไม้และรัศกรสิ่งของพระรรชทา,านของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบระม,มราชนินีไปมอบแก่จากสิบเอกรพดลโพศีอุ่นดสิบเอกเจษฎากรอ,อินจู พลทหารอภิวัตโพสีสุขและพลทหารชินวัตรพาลิบัตกำลังพลที่รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับผู้บาดเจ็บทั้งหมดไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ยังความเพื่อคุติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่กำลังพลและครอบครัวอย่างหาที่สุดไม่ได้ แล้ววันนี้ที่โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสองค์อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่พันตรีอดิศัก์น้อยสุวรรณราชการจังหวัดอุบลราชธานีเชิญดอกไม้รัตตะก้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนงางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่จ่าสิบเอกอ,อํานาจวงศรีวอ1สิบเอกปรกรณ์เกียรติวันสืบพลทหารสรัญยามประสงค์และพลทาหารจารุดเดชสิริทัศนัยกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาเ,<อ>เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่กำลังพลและครอบครัวที่ห้องประชุมแอดเวร์ชั้น3อาคาเดียออฟฟิศออฟเซ็นทรัลเวิด์ พลเอกกรนัทุติดิองคมนตรีเลขาธิที่การและประธานกรรมการบริหารหมู่เลยที่โครงการหลวงบรรยายพิเศษในหัวข้อโครงการหลวงการพัฒนาเชิงพื้นที่อย่างยั่งยืนในงานสัมมนาก้าวสู่การเปลี่ยนแปลงเพื่อเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนแก่ผู้บริหารระดับสูงและผู้นําองค์กรจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนเพื่อถ่ายทอดแนวคิดและหลักการทํางานโครงการหลวงในการขับเคลื่อนงานพัฒนาตามพระราชบัญญัติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสารรักษาต่อยอดของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อ ยกระดับคุณภาพชีวิตของราษฎรบนพื้นที่สูงให้สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนโดยยึดหลักเข้าใจเข้าถึงพัฒนาและน้อมนําหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ การดาเนินงานโครงการหลวงเป็นการทางานแบบมุ่งเป้าบนความเชื่อมโยงอย่างครบวงจรจากต้นน้ําถึงปลายน้าด้วยคํานึงถึงผลกระทบในทุกมิติตลอดห่วงโซ่อุปทานเน้นส่งเสริมงานวิจัยพัฒนาและตลาดที่เกิดประโยชน์แก่ประเทศชาติทางด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมนํไปสู่โครงการหลวงโมเดลต้นแบบการพัฒนาทางเลือกอย่างยั่งยืนเพื่อสืบสานต้นแบบการบูรณาการองค์ความรู้การพัฒนาความสําเร็จไปยังศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลือต่อศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแห่งแรกในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อ แก้ปัญหาพื้นที่ฝิ่นผืนสุดท้ายของประเทศและสถานีวิจัยการเกษตรและพัฒนาโครงการหลวงนนดินแดงจากที่สูงสู่ที่ราบสูงพลเอกพงเทพหนูเทพอคมนตรีป,ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ไปตรวจเยี่ยมผลการดำเนินงานของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์49อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดเดิมชื่อโรองเรียนศึกษาสงเคราะห์ตราดสร้างขึ้นมาปี2541 เป็นโรงเรียนในพระดรําริภายใต้โครงการทัพทีมสยามสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรวลัยลักอคราชกุมารีกรมภาษีสว่างควัวะะตวรัตตยราชนาวีเป็นโรงเรียนขนาดเล็กสังกัดสํานักบริหารงานการศึกษาพิเศษรองรับเด็กได้โอกาสทางการศึกษาในพื้นที่รอยต่อชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่ภาคตะว,วันออกปัจจุบันเปิดสอนชั้นประถมะศึกษาปีที่1ถึงมัธยมศึกษาปีที่6มีนักเรียน177คน ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้โอคมตรีเชิญสิ่งของพระราชทานประกอบด้วยประกอบนักเรียนพ้าห่มและอุปกรณ์กีฬาไปมอบแก่นักเรียนเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจด้วย โรงเรียนดำเนินงานตามแผนการศึกษาขั้นพื้นฐานที่มีคุณภาพมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถทัถ้งนวิชาการและทักษะอาชีพเพื่อให้ผู้เรียนรู้สึกเพลิดเพลินมีความสุขสนุกกับการทำกิจกรรมขณะอยู่ในโรงเรียนเพื่อสนองพระบรมราชโองบายทางด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการส่งเสริมให้เด็กได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างทั่วถึงเน้นการเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติมีจิตสาธารณะรู้รักสามาัคคีอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุก ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านสมเด็จพระเจ้าน้องนาง,งเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรเวทไลรักอราจกุมารีกรุพระศรีสว่างควัตบวรขัตติยราชนารีโปรดให้าานายบัญชาเตชะสกุลรองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรฝ่ายกิจกรรมพิเศษเชิญสิ่งของพระรชทา,านจำนวน1 1 0 0ันชุดไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดน่านเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นจังหวัดน่านประสบเหตุอุทกภัยรุนแรงเนื่องมาจากอิทธิพลของพายุโซนร้อนวิภาก่อให้เกิดฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ ทำให้เกิดน้ําป่าไหลหลากและดินสไลด์ทําให้บ้านเรือนพืนที่การเกษตรและระบบสาธรารณูปโภคได้รับความเสียหายเป็นวงกว้างสร้างความเปือดร้อนแก่รัษวรอ14อำเภอ48ตำบล695หมู่บ้านกว่า40,000ครัวเรือนโอกาสนี้เชิมพระกระแสรทรงห่วงใยไปกล่าวเป็นเพื่อสร้างขวัญกำลังใจอย่างความซาบซึ้งและสำนึกในพระกรุณาธิคุณต่อประสบนิกรจังหวัดน่านเป็นล้นพ้น ศาสตราจารย์พิเศษสุรเกิเสถียรไทยรองประธานกรรมการที่ปรึกษาและประธานกรรมการบริหารเมืองที่อาสาเพื่อนพึ่งพ,พ,พายย่ำยากสภาการชัดไทยเปประธานในพิธีมอบเงินและทุนการศึกษาให้แก่โรงเรียนและนักเรียนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยโครงการฟื้นฟูนฟชุมชนบรรเทาทุกข์บำรุงสุขให้ยั่งยืนโดยมือที่อาสาเพื่อนพึ่งพายย่ำยากสภาการชัดไทยณหอประชุมทัดมุนีโรงเรียนเป็นจมรชูทิศอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช ตามที่จังหวัดนครศรีธรรมราชได้ประสบเหตุโอทกาภัยช่วงเดือนพฤศจิกาย,ยนถึงธันวาคม2567ส่งผลให้สถานศึกษาหลายแห่งได้รับความเสียหายหนักทั้งต่ออาคารสถานที่วัสดุอุปกรณ์การเรียนการสอนและส่งผลกระทบโดยตรงต่อนักเรียนและบุคลากรเมื่อทีได้ลงพื้นที่สำรวจความเสียหายเพื่อให้การช่วยเหลือภายใต้โครงการฟื้นฟูชุมชนบรรเทาทุกข บำรุงสุขให้ยั่งยืนหรือมอบเงินสนับสนุนให้แก่โรงเรียนที่ได้รับผลกระทบโดยตรง12แห่งแห่งละ1 0 0 0บาทประกอบด้วยโรงเรียนวัดมะม่วงตลอดโรงเรียนบ้านบางนกวักโรงเรียนวัดปากควรโรงเรียนวัดบางคุระ โรงเรียนวัดเกาะจ่า,จาโรงเรียนนพิตามวิทยาโรงเรียนโสพลขนาพรโรงเรียนนางเอื้อยวิทยาโรงเรียนสตรีปากพนังโรงเรียนศิชนคุณาฐานวิทยาโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเรนวิศนรินครนครศรีธรรมราชและโรงเรียนพี่ปู่สังกษ์ประชาอุทิศพร้อมมอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนที่ครอบครัวเดือดร้อนจะอุดทกภัยจำนวน60ทุนทุนละ20,000บาท ที่ผ่านมามืลอที่ได้สนับสนุนโครงการฟื้นฟูด้านโครงสร้างพื้นฐานที่จําเป็นได้แก่การก่อสร้างทางเท้ายกระดับให้โรงเรียนบ้านบางนกวักเพื่อแก้ปัญหาการเข้าออกโรงเรียนในช่วงน้าท่วมการปรับปรุงซ่อมแซมบ่อกรองตะกรนของโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินเพื่อให้มีน้ําสะอาดสําหรับอุปโภคบริโภค